หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรง จนมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลตามจังหวัดต่างๆเตียงเริ่มเต็ม ฝ่ายปกครองจึงให้ตามตำบลต่างๆจัดเตรียมสถานที่สำหรับกักตัวประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับสอง หมู่หนึ่ง ตำบลสารจิตร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนำโดยนายสายัณห์ เชื้อเถา สมาชิกสภาจังหวัดสุโขทัยเขตสอง นายสมศักดิ์ หอมชื่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร นายเศรษฐวุฒิ ประมวล ปลัดอำเภอศรีสัชนาลัย เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแก่ง ผู้นำชุมชน ผู้บริหารอบต.สารจิตร และจิตอาสา กำลังช่วยกันทำความสะอาดบ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ด้านบนมีสองห้องนอน ใต้ถุนโล่งโปร่ง รายล้อมด้วยทุ่งนา มีหนองน้ำและภูเขาอยู่ไม่ไกล เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงของตำบลสารจิตร
บ้านหลังนี้เนี่ยจะ รับผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดได้ประมาณกี่คนครับ
นางทัศวรรณลิสวนหรือผู้ใหญ่นุช ผู้ใหญ่บ้านหมู่
ในตัวบ้านสามารถรองรับได้ประมาณยี่สิบคนนะคะ
สิบสองตำบลสารจิตร กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้มีการประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนต่างๆ
บริเวณรอบๆถ้าเรามีความพร้อม
เพื่อหาสถานที่สำหรับกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมเข้มงวดถึง
พอ เราสามารถตั้งเต็นท์ให้รอบๆบ้านได้เพราะว่า
สาม ครั้งสามสถานที่แต่ถูกชาวบ้านคัดค้าน
บริเวณนี้นั้นเป็นพื้นที่โล่ง โปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก
ตนจึงเสนอบ้านหลังนี้ให้ใช้ ซึ่งสามารถรองรับคนได้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบคน
ซึ่ง ด้านหน้านะคะมองเห็นจะเป็นหนองจระเข้หนองน้ำขนาดใหญ่
โดยตนมองว่าผู้ที่กลับมาไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ
ของตำบลสารจิต แล้วมีสภาพภูมิทัศน์
แต่เป็นเพียงผู้ที่มีความเสี่ยง
ภูเขาล้อมรอบ
รัฐจึงมีมาตรการให้กักตัวดูอาการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
เชื่อว่า ผู้ที่มากักตัว จะไม่มีจะไม่มีภาวะเครียด
ซึ่งชาวบ้านเหล่านี้ค่อนข้างลำบากไม่มีงานทำเขาเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาของเรา
ซึ่งเขาสามารถปลอดภัยได้
เป็นคนตำบลเดียวกัน
และบ้านผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่อยู่ปัจจุบันนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังนี้มากไหมครับ
เราทุกคนจึงต้องช่วยเหลือกัน ต่อสู้กับสงครามเชื้อไวรัสนี้
บ้าน หลังนี้อยู่ห่างจากที่อยู่อาศัย
และขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน
ที่อยู่ปัจจุบันนั้นสามกิโลค่ะ
สิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคบ้างแล้ว
ถ้ามีผู้เดินทางมาจากจังหวัดที่สุ่มเสี่ยงจำนวนมาก
และทางอำเภอก็กำลังหาสถานที่เพิ่มเติม
ที่นี่ไม่พอรองรับแล้ว
เนื่องจากยังมีผู้ที่กำลังเดินทางกลับมาเพิ่มขึ้นอีก
มีมีแผนที่จะ วางไว้บ้างไหมครับ
วันนี้นะคะมีทาง
ส่วนตนพักอาศัยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง อยู่ห่างไปอีกสามกิโลเมตร
มีของ ที่ทำการอบตเก่านะคะแล้วก็มีของวัดสารจิตนะคะที่สำคัญนะคะวันนี้
ณัฐวดีพ่วงหงส์ รายงาน
เจ้าอาวาสนะคะได้มามาพูดคุยว่ามีจะรองรับ สอง สาม สี่นะคะก็มีที่ของวัดสารจิตสามารถจะรองรับได้อีกนะคะที่สอง สามก็คือที่อบตหลังเก่าสี่ก็คือที่ หนองลีโวนะคะศาลาประชาคมหมู่ที่สามตำบลสารจิตซึ่งตรงนั้นก็จะรองรับหมู่ที่สามตำบลสารจิตนะคะก็ตอนนี้เมื่อมีจุดแรกนะคะหลายๆจุดก็มีตามมาซึ่งคิดว่าการควบคุมการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสในเขตตำบลสารจิตนั้นทั้ง อบต.
ผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นนะคะสจ หรืออบจนะคะ สาธารณสุขทุกหน่วยงานนะคะตอนนี้มาช่วยกันระดมทั้งกำลังทั้งคนนะคะ
ผู้ใหญ่คิดยังไงครับถึงได้มอบบ้านหลังนี้ให้เป็นที่กักตัวของผู้ที่มาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงครับ
ผู้ที่จะกลับมาทุกคนน่ะคือพ่อแม่พี่น้องญาติเราคือคนตำบลเรา เราก็ต้องช่วยเหลือกันและที่สำคัญผู้ที่จะกลับมานั้นเขาไม่ใช่ผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อ แต่เขากลับมาจากสิบจังหวัดหรือว่าพื้นที่เสี่ยง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือกันบางคนกลับ จากแคมป์คนงานนะคะไม่มี โทรมานะคะไม่มีเงินซื้อข้าวสารไม่มีเงินซื้อกับข้าว แคมป์คนงานก็ปิดโรงงานก็ปิด ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่าเช่าห้องไม่มีแม้แต่ เงินจะซื้อกับข้าวซื้อข้าวกินยังไม่มีตรงนี้เราต้องไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ต้องมาช่วยเหลือกัน ทุกคนที่กลับมานั้นล้วนเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเราเมื่อกลับมาแล้วเราก็มีที่สถานที่สำหรับให้เขากักตัวเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด ซึ่งตรงนี้นั้นคิดว่าเป็นจุดเล็กๆที่จะทำให้ คนตำบลสารจิต และพวกเราชาวตำบลสารจิต หันมาต่อสู้กับสงคราม ของเชื้อไวรัส ซึ่งตรงนี้นั้นเราคิดว่าถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน